คือก่อนหน้านี้นะคะคืออูเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบนอนกรนเหมือนหยุดหายใจไปค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เฟรชที่เวลาตื่นมาตอนกลางวันนะคะ จากการนอนที่ไม่ได้เต็มอิ่มอะคะผลกระทบในระหว่างวันก็คือมีแบบมันรู้สึกไม่สดชื่นสมาธิก็แบบ ไม่ค่อยดีความจำแบบไม่ค่อยดีแล้วแบบมันก็มีแบบที่รู้สึกว่ามันเริ่มรุนแรงนั่นก็คือมันมีอาการหลับในเวลาขับรถอะค่ะ ขั้นตอนในการ ทดสอบไม่ได้ยุ่งยากเลยตอนแรกก็เหมือนมีความกังวลว่าเฮ้ยเราจะนอนหลับไหมเรายังแอบถามน้องเขาเลยว่าถ้าติดเครื่องเยอะขนาดนี้พี่จะนอนหลับไหมแต่พอติดเข้าจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับการนอนเลยค่ะตอนแรกก็รู้สึกกังวลว่าถ้าเกิดมันมีเครื่องนี้เข้ามาค่ะที่ในร่างกายเราเวลานอนเนี่ยเราอาจจะแบบนอนไม่หลับหรือว่ารำคาญแต่ จาก คำแนะนำของคุณหมอแล้วก็ ของน้องที่ให้คำแนะนำนะคะก็คือก็จะบอกวิธีการคือบอกทุกอย่างเลยว่าเราต้องแบบปฏิบัติตัวยังไงก็คือไม่น่าจะมีผลกระทบหรือว่าอึดอัดหรืออะไรค่ะข้อเสนอแนะที่จากการทดสอบการนอนเนี่ยไม่มีแต่อยากแนะนำว่าคนที่แบบว่าเริ่มเหมือนมีอาการกรนหรือว่าหยุดหายใจในขณะหลับอะค่ะอยากให้เข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้มันไม่ได้น่ากลัวหรืออะไรเลยน้องก็จะแนะนำแล้วก็คุณหมอแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะ